เปิดภาพนายณภัทรเบื้องหลังงานอีเวนต์ล่าสุดชาวเน็ตเป็นห่วงมาก หลายคนต่างเสียดายความสัมพันธ์ของคู่รักระหว่างนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนก หลังจากที่ทั้งคู่นั้นตัดสินใจถอยสถานะจากคนรักกลายเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม แฟนคลับและคนบันเทิงต่างก็ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม อย่างล่าสุดในโลกออนไลน์ต่างก็จับสังเกตสีหน้าแววตารูปร่างของหนุ่มนายณภัทร เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์แชร์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวที่หลายคนบอกว่าสีหน้าแววตาเศร้า อาทิเช่น พระอาทิตย์ตกเพื่อจะขึ้นใหม่อีกครั้ง แววตาบ่งบอกความรู้สึกได้ชัดเจนที่สุด ผอมลงมากเลยค่ะ ไม่เศร้ายังไงไหว รักเหลือเกินแต่เดินด้วยกันไม่ได้มีครอบครัวที่เข้าใจและซัพพอร์ตในทุกเรื่อง นี่คือสำคัญที่สุด ผอมลงเยอะเลยค่ะ ความสดใสที่หายไป ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นายณภัทรนะคะ